ว้าวในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะฮะวิธีทำกิจกรรมรับชุดไอเทมสุด rare ไปเลย แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ย ROV เนี่ย collab ต่างๆ มากมาย เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าในคลิปนี้เนี่ยมี ROV collab กับอะไรมาแล้วบ้าง ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ ตอนนี้บั๊กใหม่หลุดมาอย่างน่าเกลียดและโคตรฮาเลย <laughs> และที่สำคัญที่สุดกิจกรรมใหม่ในวันนี้เนี่ยคุ้มหรือไม่ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ skin ด้านหลังแล้ว skin rare ที่ออกมาลดราคานี้คือใบแล้วนะ ซึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะ ไปชมกันเลย
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ก่อนที่จะไปชมกิจกรรมใหม่หรือว่าคลิปต่อไปเนี่ย ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปเสริมนี้ไปพร้อมๆพี่ปังนะฮะ นี่เริ่มมาด้วยวัวสองตัวชนกัน
กระทิงแดง สนับสนุนให้คนไทยสู้ด้วยพลังกระทิง
แล้วก็ <laughs> ซึ่งพอชนกันปุ๊บกระทิงแดงสนับสนุนให้คนสู้ชีวิตครับ <laughs> หรือว่าเอาวีกำลังจะ collab กับกระทิงแดงวะเนี่ยเนี่ยเอ็มร้อยห้าสิบต้องเข้าพี่ปังแล้วแหละ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์แอด Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ
มาสู่กิจกรรมล่าสุดนะฮะที่ถามว่าคุ้มหรือไม่คุ้มที่มุมขวาล่างนะฮะกิจกรรมกล่องสุ่ม skin นะครับพอเรากดขึ้นมาเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าคูปองเท่านั้นนะฮะสิ่งที่คุ้มเป็นอย่างไรพี่ปักต้องขอบอกเลยว่ามันคือกรอบโปรไฟล์หลังหัวพี่มักไอพี่มัก <laughs> หลังหัวพี่ปักนั่นเอง อันนี้อ่ะทุกคนนี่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 อันนี้คือคุ้มมากนะถ้าใครสุ่มได้เนี่ยแต่ถ้าใครสุ่มไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะมันมี skin ในระดับทั้ง Kingdom โอ้โห Fairy Dragon Sky Rider Crimson ซึ่ง skin พวกนี้เนี่ยถือว่าโอเคนะฮะยกเว้น skin Crimson skin เดียวนะฮะไอ้นี่เนี่ยแจกฟรีบ่อยนะสำหรับพี่ปักเนี่ยแต่ถ้าใครคิดว่าดวงเนี่ยไม่เหมือนดีเหมือนแม่ดำหนึ่งเนี่ยเราสามารถสุ่มเพื่อเอาเหรียญแลก skin เนี่ยไปแลกได้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยต้องขอบอกนะฮะว่า skin ถาวรเนี่ยทั้งหมด ห้า skin นี้เนี่ยออกที่ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะแต่เหรียญแลก skin เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นเนี่ยอยู่ที่เกลือกับเกลือสินเทาหรือว่า ไอ โอ ดี นะฮะ ไม่มีเพียงแค่นั้นฮะตอนนี้เนี่ย skin นำมาลดราคาเพียบมากเลย เริ่มด้วย skin แรกนะฮะนี่คือ skin ที่พี่ปักขึ้นโชว์นั่นเอง จากราคาเต็มมันอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ คูปอง ลด ห้าสิบ คูปองเออไม่ใช่ ห้าสิบ คูปองนี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สาม ร้อยห้าสิบห้า คูปองเท่านั้น ไม่มีเพียงแค่นั้นนะทุกคน นี่ยังมีวอลไฮในระดับตัว เอ ไอ ซี สองพันสิบแปด ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโอ้ยยังมีอีกเซเนียลก็ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบห้า คูปองจาก เจ็ดร้อยสิบ คูปอง skin นี้เนี่ยอยู่ระดับ legend นะฮะ แล้วก็ skin ที่ทุกคนอยากได้มากที่สุด คือฟอเรนติโนสีม่วงนั่นเองนะฮะ จาก เจ็ดร้อยสิบ คูปองเหลือเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบห้า คูปอง แต่ฟอเรนติโนเนี่ยสีม่วงเนี่ยค่อนข้างที่จะมาทำกิจกรรมในการแจกบ่อยนะฮะ แต่มันจะต้องสุ่มดวงนะฮะถึงจะได้ ซึ่งยังมี skin หลายๆ skin ที่มาลดนะฮะ แต่พี่ปักมีแล้วมันเลยไม่แสดงหน้านี้ ถ้าใครแสดง skin ไหนบ้างเนี่ย ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งไอ้นี่นี่เฮ้ยกิจกรรมนี้น่าสุ่มนะฮะเพื่อแลกรับ skin ตัวสนิทบรัดไนนั่นเองแน่นอนฮะ skin บรัดไนเมื่อตะกี้เนี่ยมันอยู่ในร้านค้าเพเนจรแต่ของพี่ปักยัง bug อยู่และของพวกสู่และ bug ยัง <laughs> พูดในคำเดียวนะครับของพวกเองเนี่ย bug อยู่หรือเปล่าแต่พี่ปักเนี่ยพี่แม่ไม่ก็ไม่เข้าใจนะ เมื่อไหร่ Gm จะแก้ไขร้านค้าภายในจรจนกิจกรรมใหม่มันจะหมดแล้วเนี่ยยัง bug นะหรือว่าคนอื่นหาย bug แล้วแต่ของกูยัง bug อยู่คนเดียวเนี่ยและนี่คือการโพสต์ของ Gm นะฮะเมื่อก่อนเที่ยงคืนวันนี้พี่อัดคลิปตอนเที่ยงคืนพอดีนะฮะทุกคนความมุ่งมั่นเพื่อเพิ่มพลังของไซตามะขอเรียกว่าไซตามะนะฮะสำหรับวันพันแมนเพราะว่าน่าจะเป็น skin cosplay ทุกคนดูที่หน้าหัวโล้นๆมันดิมีตุ้มหูของตัวไอตัวเรดอยู่ด้วย เพื่อที่จะได้พลังฮีโร่สุดแข็งแกร่ง ROV เขาได้ซิทอัพหนึ่งร้อยครั้ง วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้ง ลุกนั่งหนึ่งร้อยครั้งและวิ่งสิบกิโลเมตรทุกวัน ซึ่งมีข่าวหลุดมาแว่วๆนะฮะว่าไซตามะเนี่ยไม่ได้ทำเช่นนี้จริงๆ เขาได้พลังมาจากไหนใครได้ดูอนิเมะเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันเออจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าเป็นเอฟเฟกต์ skill ของเยน่าฮะพี่ปักตอนเปิดคลิป แน่นอนฮะพี่ก็คิดเช่นนั้น แต่ว่าถ้าคิดผิดเนี่ยขอคิดถึงหน่อยละกันฮะ <laughs> มุกมาหลายวันด้วย นี่คือเขาดาวอีกสองวันนะฮะเข้าสู่การแข่งขันชิงตั๋วใบสุดท้ายไปนานาชาติ หรือว่าไปแข่งขันในระดับโลกนั่นเองนะฮะสำหรับสองวัน day นั่นเอง มีโอกาสที่จะแจกโค้ดรับ skin ฟรีหรือว่าอะไรต่างๆนานาไม่การันตีนะฮะว่าเขาแจก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ถ้าเขาแจกเนี่ยมาที่ช่องพี่ปักเป็นช่องแรกนะฮะกดแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้ด้วยใครยังไม่กดเนี่ย ต่อมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูการ collab ของ ROV ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เริ่มคลิปนะฮะพี่ปักต้องขอบอกว่า collab นี้เนี่ยอาจจะรวมไม่หมดหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้ารวมไม่หมดเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะพอพี่ปักได้ไปหาคลิปมาเครดิตดูล่างมุมขวาไปติดตามใน TikTok กันได้นะฮะหลังจากคลิปต่อไปนี้ด้วยนะ นี่ซึ่งด้านซ้ายบนเนี่ยเป็น ดี ซี มาเป็น Sword Art มาเป็นซอสเล็กอะไรสักอย่างอะทุกคนนะเคปกันเอาเองกันแล้วกัน อันนี้เป็น ดี ซี นะทุกคน ส่วนนี้เนี่ยเป็นหนังของอินโดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรคอนทราอ่าอันนี้เป็น Sword Art อ๋ออันนี้อุลตร้าแมนนะฮะนึกว่ามีสาม skin ตอนแรกเนี่ยอันนี้เป็นบรีเทพมรณะนั่นเองนะครับต่อไปน่าจะเป็นวันพันแมนล่าสุดนั่นเองซึ่งการ collab นี้เนี่ยต้องขอบอกว่าท้ายคลิปเนี่ยมีการ collab ของ ROV X พศซึ่ง X พศเนี่ยเป็นอะไรกันแน่เนี่ยไปรับชมให้จบนะอย่ากดข้ามเด้อจากการ collab นี้เนี่ยทำให้รู้ว่าในอนาคตวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ หรือว่าสิ้นเดือนตุลาคมนี้เนี่ยหรือว่าอีก สี่ วันที่เหลือเนี่ยจะมีกิจกรรมหลังจากนี้ไปด้วยนะฮะก็คือกิจกรรมที่เราสามารถคาดคะเนจากการโพสต์ของตัวกรุ๊ปจีนหรือว่าจากเพจการีน่าไต้หวันนั่นเองนะฮะเขาได้โพสต์ไว้ประมาณว่าจะมีการแจกทั้ง skin ฟรีฮีโร่ฟรีหรือว่าการจัดกิจกรรมในการแจกไอเทมสุดพิเศษต่างๆมากมายติดตามชมไว้ด้วยโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักเป็นช่องแรกแน่นอนที่จะมานำเสนอข่าวเหล่านี้นะครับคือกิจกรรมใหม่เหมือนกันห้าคูปองก็มีโอกาสได้ skin ultimate ไปนะฮะไม่ใช่หน้านี้นะทุกคนแต่เป็นหน้าด้านซ้ายนี้นะครับนี่คือกิจกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับหลังเที่ยงคืนนี้นะฮะคือกิจกรรมห้าคูปองก็แลกรับ skin ฟรีได้อย่างถาวรเลยซึ่งในกิจกรรมนี้แน่นอนหาสิ่งที่เราต้องพึ่งพึ่ง <laughs> พึ่งดวงนะทุกคนซึ่งดวงอย่างเดียวไม่พอให้เราสังเกตทางมุมซ้ายมือนะฮะนี่คือไอตัวฮีโร่หรือว่า skin ถัดไปที่มันจะมาแสดงนะฮะโดยฉะนั้นเราลุ้นเลขนะครับว่ามันจะใช้ในเลขไหนเราจะออกดวงเท่าไหร่นั้นกันแน่แต่สำหรับพี่ปักเนี่ยเราไม่ควรจะไปใช้คูปองในการสุ่มเพื่อลุ้นดวงกับตัวฮีโร่นะฮะควรจะลุ้น skin กับระดับ ultimate legend miracle หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะห้ามต่ำกว่านี้นะฮะ heroic epic อะไรพวกนี้ห้ามแต่ เอ เอ ซี เนี่ยอย่างเช่นมุมขวาล่างไอตัวนี้ก็โอเคนะฮะซึ่งมี skin ที่โอเคมากมายใครเล่นกิจกรรมนี้หรือว่าเหมาะสมกับตัวเลขไหนตัวอย่างเช่น skin วูคองเนี่ยพี่ปักกดเลยที่ตัวเลขเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่าคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับเพราะว่าพี่ปักจะได้เอาไปเล่นด้วยแต่ skin นี้เนี่ยพี่ได้มาแล้วนะฮะซูซานโนอุเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเรารู้กันแล้วใช่ไหมว่าสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยมีการแจกแต่แจกอะไรบ้างแต่กิจกรรมที่ออกมาใบคร่าวๆของ ROV ไทยก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาปาร์ตี้ไอดอลครบรอบห้าปีมีอะไรมาแจกบ้างอย่างแรกนะฮะเป็น skin ฟรี direct สามารถรับได้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด แต่พร้อมกับเลือกรับ skin ฟรีด้านล่างฮะแต่ว่าต้องทำตามกิจกรรมที่พี่ปักเคยทำไว้นะฮะไปดูคลิปเก่าๆกันได้ไอ้นี้มาย้ำเตือนทุกคนเลยนะครับต่อไปเป็น skin ใหม่ของตัวมีนานั่นเองและส่วนประกอบ skin ไอดอลฟรีๆต่อให้มีส่วนประกอบแต่ถ้าไม่มี skin หลักก็ใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ในกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม Meet and Greet เราก็จะต้องไปทำกิจกรรมด้วยนะฮะถ้าไม่ทำเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสะสม skin ครบรับฟรีเอฟเฟกต์ไอดอลถาวรไอตัวนี้เนี่ยเราจะต้องมี skin ตามพื้นหลังฮะนี่ในรูปเนี่ยตามในรูปมีทั้งหมดเนี่ยเจ็ด skin ครบถ้วนนะฮะถึงจะได้แต่ละเอฟเฟกต์ถาวรมันถัดๆไปตามลำดับที่ในบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะครับแล้วอย่าลืมนะฮะให้เราเข้ามาในเกมทุกวันนะฮะให้มากดตรงนี้กดรับด้วยโดยฉะนั้นเนี่ยแลกโค้ดกันแล้วแต่ถ้าไม่มากดรับเพื่อแลกเหรียญตัวเนี้ยหรือว่าเหรียญอะไรแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหมาบังใช่ไหมทุกคน หรือว่าเหรียญในครบห้าปีเนี่ยเราไม่สามารถไปแลก skin ได้นะฮะหรือว่าไม่สามารถทำกิจกรรมได้นะนั่นเองนะฮะแต่ยังไม่หมดกิจกรรมฟรีเพียงแค่นี้ ตามที่ได้บอกตอนเริ่มคลิปไฮไลท์นะฮะนี่คือรูปภาพของฟรีอย่างใหม่ล่าสุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป หรือว่ากิจกรรม Challenge of Valor ซีซั่นพิเศษฉลองครบรอบ ห้า ปีนั่นเอง พร้อมรับรางวัลแจ็คเก็ตนะฮะสุดพิเศษสำหรับผู้เล่น top ร้อยนั่นเอง ฟังอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับผู้เล่น top ร้อยแรกนั่นเอง จะได้ตัวแจ็คเก็ตนี้ไปฟรีๆนะครับ โดยฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ขึ้น top ร้อยเนี่ยรีบๆด่วนนะฮะซึ่งพี่ปักเนี่ยแน่นอนฮะไม่ได้แน่นอน เพราะกูไม่เคยขึ้นไง ถ้าดูจากคำกล่าวของการีนาไต้หวันเนี่ยนี่คือการบอกไว้คร่าวๆ แต่ส่วนนี้เนี่ยถ้าใครแปลออกก็แปลมาใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวไปอ่านเหมือนคลิปที่แล้วเหมือนเคย จากรูปเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสี่สาวสี่ skin เนี่ยกำลังจะไปออกงาน collab หรือว่าไปออกงานในการประกาศหรือว่าสัมภาษณ์นั่นเอง ซึ่งทำให้เรารู้ว่าหลังจากวันที่สามสิบเอ็ด เดือน สิบ นี้เนี่ยกิจกรรมเนี่ยจะมีการแจกของฟรีเยอะแยะมากมายเพราะว่าครบรอบ ห้า ปี ROV นั่นเอง นี่เซิร์ฟจีนเขาบอกไว้นะฮะแต่เซิร์ฟไทยเนี่ยแจกด้วยไม่รู้หรือเปล่านะครับอ่าจากคอมเมนต์ของเมื่อวานนั่นเองนะฮะพี่ปักได้หามาให้คือ Valor Pass ซีซั่นล่าสุดของเวียดนามหรือว่าไต้หวันนั่นเองเขามีอะไรมาทำบ้าง ซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยแน่นอนฮะไม่น่าจะเหมือนแบบนี้ ซึ่งนี่เมื่อดูนะฮะมุมซ้ายบนเลเวลสิบจะได้เป็นอาเลนมุมขวาบนเลเวลยี่สิบได้เป็น skin อิลูเมียด้านมุมซ้ายล่างจะเป็น skin เหล่านี้แต่มันมี skin ระดับ เอส เอส อยู่หรือว่า skin ระดับ อี โว ของประเทศไทยเป็นตัวบัตเตอร์ไฟผมสีฟ้าฟ้ามุมล่างซ้ายนะฮะถัดมาจากวูคองแน่นอนฮะไทยไม่มีวันแจกฮะเพราะว่าเสียไปเป็นหมื่นคูปองใครเคยเสียแบบนี้บ้างเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยมุมขวาล่างเนี่ยจะเป็นทั้งฮีโร่แล้วก็ชุดเสริมของ skin ในการแจกแต่แน่นอนฮะทางหน้าต่างเนี่ยมีโอกาสที่เข้าไทยเนี่ยเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโดยฉะนั้นอย่าเชื่อถือนะฮะถ้าใครบอกว่าเข้าไทยอย่างแน่นอน Valor Pass นี้ไอเนี่ยไม่น่าจะเข้าเด้อเพราะว่า Valor Pass ของเขาเนี่ยไต้หวันเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่เออไม่ใช่ไต้หวันหรือว่าเวียดนามวะทุกคนน่าจะเวียดนามนะฮะเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนแต่ของไทยเริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวานะฮะเพราะว่าไทยเนี่ยมันเวลาต่างจากคนอื่นเขานั่นเองนะครับและไทยเอามาขายแน่นอนฮะไม่เอามาใส่ Valor Pass หรอกอาเลนกับอิลูเมียเนี่ยเฮ้ย ดูหน้าหมาแล้วฮะแล้วรักฉันไหมล่ะ ซึ่งนี่คือ bug ใหม่ล่าสุดนะฮะเปิดให้ดูพร้อมๆเลย bug เกิดขึ้นจาก map ไอตัวคาราโนเชสนั่นเองนะฮะทุกคนซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่าน้องผีเสื้อเนี่ยมีรูปลักษณ์แปลกตาไปซึ่งอืมมันเป็นผีเสื้อคลิซี่หรือว่าเป็นตัวไอตัว พืชวะทุกคนชื่ออะไรวะพืชอ่าจำชื่อไม่ได้วะช่างแม่งมัน อย่าลืมไปซื้อด้วยเด้อทุกคนสกินวอลฮาอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบห้า คูปองเท่านั้นตามที่บอกตอนคลิปไปแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนคงจะสงสัยตั้งแต่ต้นคลิปว่า ROV collab กับพศคืออะไร ตามรูปนะฮะนี่คือพศหรือว่าย่อมาจากพระสงฆ์พระมหาไพรวัน คุยธรรมะกับเหล่าเกมเมอร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ROV ได้ลงคลิปไว้ในอ่ารู้สึกว่า YouTube หลักทางช่อง ROV Garena Thailand นะฮะสามารถไปรับชมกันได้ ซึ่งพอฟังไปเรื่อยๆเนี่ยหาไม่พอนะ เป็นอะไรที่พระสอนได้ถูกใจนะฮะ เพราะว่าคนเล่นเกมกันทั่วโลกโดยฉะนั้นไปฟังทำให้สงบจิตสงบใจกันบ้างนะ ไอ้พวกวัยรุ่นฟังทำกันบ้างนะ ไม่ใช่สนใจแต่ตื้อตื้อตื้ออะ <laughs> วันนี้ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ รักทุกคนนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถไปดูคลิปเก่าๆกันได้ วิธีการรับสกินฟรีอะไรเนี่ยบางอย่างกิจกรรมยังไม่หมดนะฮะ